ว่าเช้าๆ กินกาแฟ แล้วก็แลเรตติ้งว่าโพสต์ลงไปแล้วกว่ากี่ไลค์แล้ววะ นี่ก็บายใจ มีกันแล้วคอมเมนต์แบบนี้ คอมเมนต์ที่ไม่เป็นจรรโลงใจเลย เฟซกะกูสมัครเอง ค่าเน็ตกะกูเติมเอง โทรศัพท์นี่กะกูซื้อสดมา แล้วกูก็ไม่ได้โพสต์ลงบนหลังคาบ้านใคร จนเบื้องแตก เบื้องร้าว เบื้องรั่ว หัวพร้อมแตก เวลาโพสต์ก็ไม่เคยโพสต์ลงบนหัวใคร จนหัวแหก หัวแตก หัวโน หัวควัก หัวช้ำ กูก็โพสต์ลงบนโทรศัพท์ของกู โทรศัพท์เครื่องนี้กูก็ซื้อเงินสด ไม่ได้ผ่อนด้วยซ้ำ ทำไมอะต้องมาคอมเมนต์แบบนี้คะ นี่มันพื้นที่ของฉันค่ะ พื้นที่ของฉัน ฉันอิโพสต์อะไรก็ได้ ไม่ต้องมาเสือก บล็อก บล็อก แหลงไม่เพราะ แหลงไม่เพราะ ไม่ชอบ บล็อกเลยค่ะ แหลงไรก็แหลงให้กำลังใจกันมั่ง กว่าฉันถ่ายรูปมาหว่างอีได้สักรูปเนี่ย อุ้ย ถ่ายหมื่นเจ็ด ลงได้รูปเดียว ถึงยังมาคอมเมนต์แบบนี้ แย่มากค่ะ แย่มากค่ะ แย่มาก พี่จอยคอมเมนต์น่ารักมาก นี่แหละ น่ารัก เป็น FC ที่น่ารักนะ น่ารักค่ะ โอ้ย พี่ลิงก็น่ารักมากเลย แต่ให้กำลังใจ โอ้ย ชอบ ชอบ น่ารัก บายใจว่าเช้าตื่นขึ้นมาถึง มีคอมเมนต์ดีๆ โอ้ อันนี้ได้ละ อันนี้ได้ละ อันนี้บล็อกเสีย